มาเรียนกันต่อนะครับ Upbeat 6 ม.6 หน้าที่ 93 กันต่อนะครับนะ เมื่อกี้นะครับผมหน้าที่ 92อ๋อโอเค ไม่มีปัญหาอะไรโทษทีครับแหมคนละหน้ากัน หน้าที่ 93 นี้นะครับคือ how does the writer support this argument นะครับต่อเนื่องมาจากหน้า 92 นั่นเองนะครับเขาถามว่าผู้เขียนนะครับนะได้ให้ความคิดเห็นนะครับสนับสนุนกับข้อโต้แย้งนี้อย่างไร นั่นก็คือคำว่า argument นะครับความจริงไม่จำเป็นต้องแปลว่าข้อโต้แย้งนะครับ แปลว่าเหตุผลก็ได้นะครับนะผู้เขียนนั้นให้การสนับสนุนนะครับ เกี่ยวกับความคิดเห็นนะครับนะ argument เป็นความคิดเห็นเฉยๆก็ได้นะครับ ความคิดเห็นนี้อย่างไร นั่นก็คือ will give more people the opportunity to play sport มันเป็นการให้โอกาสนะครับ แก่ผู้คนนะครับนะในการที่จะเล่นกีฬา We also give children and teenagers access to มันเป็นโอกาสให้เด็กๆนะครับนะแล้วก็วัยรุ่นในการที่จะมีตัวเลือกนะครับนะในการไปออกกำลังกายนะครับ มียังเขียนไม่จบนะครับ คือยกมาจากตัวอย่างในบทความเมื่อกี้ Consequently นะครับ โดยเฉพาะยิ่งแล้ว it will be very easy to get to มันง่ายนะครับนะในการที่จะไปณศูนย์กีฬาแห่งใหม่นี้เพราะว่ามันอยู่ใกล้อยู่ในใจกลางเมืองนะครับ มีสถานีรถด่วนมีรถบัสหลายสาย The town appearance will be improved นั่นก็คือภาพลักษณ์นะครับนะทัศนียภาพของเมืองนั้นจะได้รับการพัฒนานั่นเอง ต่อไปข้อ 4 ครับเขาบอกว่านะฮะ underline the linker which the writer used to คือนักเรียนขีดเส้นใต้นะครับคำเชื่อมที่ผู้เขียนนะครับได้ใช้ในเนื้อเรื่อง เช่น list point นะครับประเด็น expression on opinion นะครับการแสดงความคิดเห็น express a reason การบอกเหตุผล ให้ replace them ให้แทนที่คำศัพท์เหล่านั้นด้วย other appropriate one ด้วยคำศัพท์อย่างอื่นที่มันแปลคล้ายกัน นั่นก็หมายความว่า to list point to list point หมายถึงว่าให้list ประเด็นต่างๆมานะครับนะว่ามีประเด็นใดบ้าง ก็ใช้คำแทนว่า to start with ก็ได้นะครับนะคือเริ่มจาก furthermore นะครับมีอะไรนอกเหนือไปจากนั้น what is more นะครับก็มีอะไรเพิ่มเติมประมาณนี้ใช้แทนกันได้ ตัวสีแดงนี่ก็คือจากมาเนื้อเรื่องเมื่อกี้นะครับ ส่วนตัวสีน้ำเงินก็คือคำที่นำมาใช้แทน To express an opinion นะครับในการแสดงความคิดเห็นนะครับ ก็ใช้แทนว่า in my opinion นะครับในความคิดเห็นของฉัน หรือ I think ฉันคิดว่า To express a result นะครับในการให้เหตุผลนั้นอาจจะพูดว่า consequently นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้ว To start with ในการเริ่มต้นนะครับ อาจจะใช้ว่า to begin with นะครับนะเริ่มต้นจาก first of all นะครับ ประการแรกของทั้งหมดแล้ว firstly โดยประการแรก in the first place นะครับ ในสถานที่แรก also ด้วยเหมือนกันนะครับ อาจจะใช้ว่า in addition to นะ and in addition นะครับ เป็นการเพิ่มเติม What is more มีอะไรเพิ่มเติมมากขึ้น furthermore นอกเหนือไปจากนั้น moreover มากกว่านี้ อะไรประมาณนี้นะครับ ใช้แทนกันได้ ก็เหมือนเดิมอีกนะครับนะ furthermore โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วนะครับ นอกเหนือไปจากนั้นก็คือ in addition นะครับ in addition what is more also moreover นะครับนี่เหมือนเดิมนะครับนะ In my opinion นะครับ ในความคิดเห็นของฉันนั้น อาจจะใช้ว่า as far as I am concerned ซึ่งแปลว่านะครับนะความคืบหน้านะครับที่ได้ฉันได้เข้ามาเกี่ยวข้องถ้าแปลตรงๆนะครับ To my mind ตามความรู้สึกของฉันแล้ว In my view ในทัศนคติในทัศนความเห็นของฉันนะครับ ไม่ใช่ทัศนคติความเห็นนะครับนะ view I think ฉันคิดว่า อาจจะใช้ว่า I believe ฉันเชื่อว่า หรือว่า it seems to me ในความหมายของฉันแล้วประมาณนี้นะครับ Consequently นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะใช้ว่า as a result ด้วยเหตุผลอันนี้ หรือ therefore ดังนั้นแล้วก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ดีครับผม find example นะครับ ให้หาเหตุผลให้หาตัวอย่างโทษทีครับ <laughs> from the letter นะครับ จากจดหมายเมื่อกี้ showing it written in a formal style ที่เขียนออกมาเป็นทางการนะครับ นั่นก็คือที่เขียนเป็นทางการก็คือการขึ้นต้นอีเมลนะครับ Dear sir เป็น formal แน่นอน regarding the decision นะครับ อ้างถึงการตัดสินใจก็ถือว่าเป็นคำที่เป็น formal furthermore คำเหล่านี้นะครับ consequently what is more all in all นะครับคำเหล่านี้เป็นคำ formal ทั้งนั้นเลย I must state that I am in total agree นะครับ ฉันขอยืนยันว่าฉันยังมีความเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งคำเหล่านี้ถือว่าเป็นทางการนะครับ ถ้าไม่เป็นทางการก็เช่น I think that ฉันคิดว่าอย่างนี้นะครับนะ หรือ I agree that ฉันเห็นว่า อันนั้นถือว่าไม่เป็นทางการ แล้วก็คำลงท้ายนะครับ yours faithfully นะครับ เป็นคำลงท้ายที่เป็นทางการ ถ้าไม่เป็นทางการก็เช่น อาจจะว่า yours หรือว่า love อะไรอย่างนี้นะครับ โอเคครับผมต่อไปข้อที่ 3 ให้ match the informal phrases or sentences ข้อ 1 ถึงข้อ 6 ให้จับคู่นะครับนะคำที่ไม่เป็นทางการวลีที่ไม่เป็นทางการข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 6เนี่ยนะครับนะเนี่ยคำเหล่านี้ถือว่าไม่เป็นทางการนะครับ กับคำที่เป็นทางการคือ A ถึง F นักเรียนเรามาจับคู่กันดูนะครับ นั่นก็คือถ้าเราพูดว่า I am writing about ฉันกำลังเขียนมาเกี่ยวกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ ถือว่าไม่เป็นทางการนะครับ ถ้าเป็นทางการนะครับก็คือข้อ D นะครับนะ ต้องใช้คำว่า I am writing with regard to นะครับ ฉันกำลังเขียนมาด้วยการอ้างถึงอะไรก็ว่าไปนะครับ ข้อที่2 I think that ฉันคิดว่าเป็นคำพูดธรรมดาไม่เป็นทางการ ต้องใช้เป็นสำนวนว่าข้อ E นะครับ It is my opinion that มันคือความคิดเห็นของฉันว่านะครับ หรือในความคิดเห็นของฉันว่า in my opinion that ใช้ in my ก็ได้นะครับข้อที่3ครับ I hate what they decide to do ฉันไม่ชอบหรือฉันรังเกียจนะครับ ในสิ่งที่เขาตัดสินใจทำครั้งนี้ นี่เป็นคำพูดที่ไม่สุภาพ หรือไม่ทางการนะครับทุกทีครับไม่เป็นทางการ อาจจะสุภาพก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่เป็นทางการ ให้เป็นทางการมากกว่านั้นนะครับ ก็ต้องตอบข้อ F ครับ นั่นก็คือนักเรียนเอาพยัญชนะ F มาใส่หลังเลข 3 นะครับนะ I strongly disagree with this decision นะครับ แปลว่าฉันไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับนะในการตัดสินใจครั้งนี้นะใช้คำพูดอย่างนี้นะครับนะสำนวนฝรั่ง อย่าไปใช้ว่า I hate what they decide to do นะครับ ไปข้อที่ 4 ครับผม I don't like the idea of แปลว่าฉันไม่ชอบความคิดเกี่ยวกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่เป็นทางการนะครับ ถ้าเป็นทางการต้องตอบข้อ A เลยครับ I wish to express my disapproval of นั่นก็คือฉันประสงค์ที่จะแสดงความคิดเห็นนะครับนะในประเด็นที่ไม่เห็นด้วยเกี่ยวกับนะครับแปลว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ข้อที่ 5 ครับ so then ในการเขียนเนื้อเรื่องนะครับนะอย่าใช้คำว่า so และ then นะครับ ให้ใช้ข้อ B เลย นั่นก็คือ the consequence would be that ลำดับเหตุการณ์นะครับความว่า consequence นะครับ would be that ควรที่จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ และข้อ 6 ข้อสุดท้ายนะครับนะ I like this idea very much ฉันชอบความคิดนี้เป็นอย่างมาก ไม่เป็นทางการนะครับนะ ถ้าเขียนให้เป็นทางการนะครับ เหลือข้อเดียวแล้วก็คือข้อ C นะครับ ต้องเขียนว่า I am strongly in favor of แปลว่าฉันเห็นด้วยนะครับอย่างยิ่งนะครับนะอย่าใช้ว่า I like this idea very much ต้องใช้ว่า I am strongly in favor of นะครับ โอเคผ่านตรงนี้ ในการรวมประโยคเข้าด้วยกันนะครับ joining sentences นั่นก็คือข้อที่ 4 ให้นักเรียน match the argument นะครับ ให้นักเรียนจับคู่คำว่า argument นะครับนะไม่ได้แปลว่าข้อโต้แย้งอย่างเดียวนะครับ แปลว่าเหตุผลก็ได้ ให้จับคู่เหตุผลนะครับกับ consequence นะครับกับลำดับ Then write full sentence แล้วก็ให้แต่งประโยคเต็มๆด้วยนะครับ โดย using expression โดยแสดงความคิดเห็น from the table จากตารางนะครับนะในหน้าที่ 92 ในหน้าก่อนหน้านี้นะครับ นั่นก็คือข้อที่1นะครับ ให้จับคู่กับ A B C D นี่นั่นเองนะครับนะข้อที่ 1 นั้นให้จับคู่กับข้อ B ข้อ 1 แปลว่าอะไรครับ แปลว่า if the park is sold ถ้าเกิดว่าสวนสาธารณะนี้ถูกขายไปนะครับ there will be no open space และก็จะไม่มีopen space แปลว่าที่โล่งที่แจ้งนะครับนะที่ว่าง ไม่มีที่ว่างเหลืออยู่อีกแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าสวนสาธารณะนี้ถูกขายไป ก็จะคู่กับข้อ B นั่นก็คือ children will not be able to play freely เด็กก็จะไม่มีอิสรภาพนะครับนะในการไปเล่นวิ่งเล่นตามอิสระ ไม่มีสถานที่อีกแล้ว And people will have nowhere to walk their dog และผู้คนก็จะไม่มีสถานที่ในการไปเดินจูงสุนัขเล่นนะครับเจอจูงสุนัขเดินเล่น หรือ ride their bicycle and so forth แล้วก็ไม่สามารถไปปั่นจักรยานและก็ทำอื่นๆนะครับคำว่า so forth ในที่นี่ไม่สามารถทำอื่นๆได้อีกแล้ว ก็จะ match กับข้อ 1 ข้อที่2นะครับก็จะ match กับข้อ C นั่นก็คือว่า there will be very few green area in town เมื่อขายนะครับสวนสาธารณะนี้ไปสร้างเป็นอย่างอื่น ก็จะไม่มีพื้นที่สีเขียวเหลืออยู่แล้วในเมืองนี้ ก็จะตรงกับข้อ 4 นั่นก็คือว่า this is very unhealthy นี่คือสิ่งที่ไม่ดีต่อสุขภาพเลย as เพราะว่า people need fresh air and natural surrounding for good health ผู้คนนั้นนะครับนะต้องการอากาศที่สดชื่นนะครับ แล้วก็สิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติ ที่ดีต่อสุขภาพนั่นก็คือมีสวนสาธารณะอยู่นั่นเอง ไปขายสวนสาธารณะใช้เสียนะครับ มันก็จะทำลายสิ่งเหล่านี้ไป และก็ข้อ 3 นะครับ เหลือข้อเดียวก็คือข้อ A นั่นคือ the town will be crowded and built up เมืองนะครับเราก็จะกลายเป็นเมืองที่แออัดจอแจนะครับ และก็มีตึกรามบ้านช่องมากมาย นั่นก็คือข้อ A นะครับ there will be more traffic and pollution มันก็จะก่อให้เกิดการจราจรติดขัด และก็มลภาวะเป็นพิษ and the town will no longer be a nice place to live และเมืองก็จะไม่มีสถานที่ที่ดีๆ ให้อาศัยอยู่นะครับ ก็คือเมืองที่แออัดจอแจมีมลพิษนั่นเองไม่มีสวนสาธารณะ นั่นก็คือเขาพูดถึงกรณีที่ขายสวนสาธารณะไปแล้วก็ทำเป็นโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ดังนั้นมาแต่งเป็นเนื้อเรื่องได้ดังนี้นะครับผมเขาบอกว่าแต่งเป็นเนื้อเรื่องด้วยนะครับ ก็คือ First of all, in the park, if the park is sold, there will be no open space left as a result. Children will not be able to play freely and people will have nowhere to walk their dogs, ride their bicycle and so forth. แปลว่านะครับโดยประการแรกของทั้งหมดแล้วนะครับ นั่นก็คือการที่สวนสาธารณะถูกขายไปนั้นนะครับ จะไม่มีพื้นที่โล่งให้หลงเหลืออยู่อีกแล้วนะครับ ดังนั้นด้วยเหตุผลอันนี้ เด็กๆก็จะไม่สามารถเล่นได้อย่างอิสระ และผู้คนก็จะไม่มีสถานที่ในการไปจูงสุนัขเดินเล่นนะครับ ในการปั่นจักรยานและก็ทำสิ่งอื่นๆนะครับ What is more, there will be very few green area in the town. Obviously, this is very unhealthy as people need fresh air and natural surrounding for good health. นอกเหนือไปจากนั้นแล้วนะครับ ผมก็จะมีพื้นที่สีเขียวไว้หลงเหลืออยู่น้อยมากแล้วนะครับนะในเมืองนี้ โดยการที่เห็นประจักษ์แจ้งก็คือว่าเมืองนี้จะกลายเป็นเมืองที่ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ เพราะผู้คนนั้นต้องการอากาศที่สดชื่นนะครับ และต้องการสิ่งแวดล้อมนะครับที่ดีต่อธรรมชาติ และก็ดีต่อสุขภาพ Finally โดยประการสุดท้ายแล้วนะครับนะ the town will be crowded and built up เมืองนี้ก็จะเป็นเมืองที่มีจราจรมีผู้คนมากมาย แล้วก็มีตึกรามบ้านช่องเยอะแยะมีตึกเยอะแยะนะครับนะ build up ในที่นี้ This mean นั่นก็หมายความว่า นี่ก็หมายความว่า that there will be more traffic and pollution ก็จะก่อให้เกิดปัญหาการจราจรมากมายนะครับ ติดขัดแล้วก็มีสภาพมลภาวะเป็นพิษนะครับ จากควันรถอะไรต่างๆ And the town will be no longer be a nice place to live และเมืองนี้ก็จะกลายเป็นเมืองที่ไม่น่าอยู่นั่นเองนะครับนำมาเขียนเนื้อเรื่องได้ประมาณนี้นะครับนะ ต่อไปนะครับก็บอกว่าให้นักเรียน you read the article below in Tuesday edition of the Westwell Herald. นักเรียนจะได้อ่านเนื้อเรื่องข้างล่างนี้นะครับ เกี่ยวกับ บทบรรณาธิการนะครับที่เขียนไว้ในหัวข้อสำหรับวันอังคารนะครับนะในหัวข้อคอลัมน์นี้เรื่อง Westwell Herald นะครับก็คือหมู่บ้านนะครับ ชื่อหมู่บ้าน You have decided to write a letter or email to the editor. ให้นักเรียนตัดสินใจเขียนอีเมล หรือว่าเขียนจดหมายไปยังบรรณาธิการนะครับ เพื่อที่จะ express แสดง your opposition นั่นก็คือแสดงความไม่เห็นด้วย ในการ to plan the to plan to work the plan and to urge the council to consider its decision ไม่เห็นด้วยนะครับของแผนงานนะครับนะของ ผู้มีอำนาจนะครับนะในการตัดสินใจ นะของสภานะครับในการตัดสินใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องนั้นเกี่ยวกับของมันตัดสินใจของมันในที่นี้ก็คือ สภาได้ตัดสินใจลงไปแล้วว่าจะ ขายนะครับสวนสาธารณะเพื่อสร้างเป็นโรงงานคุณครูสรุปว่าอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับให้นักเรียนเขียนอีเมลหรือจดหมายไปไม่เห็นด้วย โอเคครับมาอ่านคอลัมน์กันก่อนนะครับนะ คอลัมน์ Tuesday Edition นะครับ ของเมืองเวสต์เวลนะครับ ได้เขียนไว้ดังนี้ นั่นก็คือ At yesterday meeting, after a long discussion, West Wales Council finally made a decision on what to do with Long Heath Park. นั่นก็คือในการประชุมเมื่อวานนี้นะครับผมหลังจากที่ได้ถกปัญหากันอยู่ยาวนาน ในที่สุดแล้วนะครับ สภาของเมืองเวสต์เวลนะครับ ก็ตัดสินใจ ที่เกี่ยวกับนะครับนะสวนสาธารณะที่ชื่อว่า Long Heath นั่นก็คือ the park had been neglected for many years and it would be require a large sum of money to improve facility and to carry out other resolution work. นั่นก็คือนะครับนะสวนสาธารณะแห่งนี้นะครับ ถูกเพิกเฉยนะครับนะไม่ได้รับการดูแลนะครับนะ neglected มาเป็นเวลาหลายปีแล้วนะครับ many year and นะครับและตรงนี้นะครับต้องการเงินนะครับนะงบประมาณเป็นจำนวนมากในการที่จะพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ในสวนสาธารณะแห่งนี้นะครับ เพื่อที่จะ carry out other นะครับ resolution work นั่นก็คือการบูรณะนะครับนะเพื่อที่จะดำเนินการนะครับ การบูรณะสวนสาธารณะในครั้งนี้ ดังนั้น despite the popularity of the park with local residents, the council decided that they could not afford to do this. Instead, in a controversial move, they have chosen to sell the land to a property developer. นั่นก็คือนะครับนะ ต้องใช้งบประมาณเป็นจำนวนมากในการปรับปรุงนะครับ บูรณะนะครับนะสิ่งอำนวยความสะดวกในสวนสาธารณะนี้ นอกจากนั้นแล้วนะครับนะ เพื่อให้สวนสาธารณะแห่งนี้นะครับ ใช้ประโยชน์มากไปกว่านี้นะครับ เพื่อให้เป็นที่อยู่อาศัยของชาวท้องถิ่นแห่งนี้นะครับ local resident ทางสภานะครับของเมือง เวสต์เวิลด์ได้ตัดสินใจว่านะครับต้องการที่จะ มีความพยายามนะครับนะในการกระทำแก้ปัญหานี้นะครับ แทนที่ ก็คือในวงสนทนานะครับนะใน conversation ได้พูดว่าตัดสินใจ chosen to sell the land ขายพื้นที่สวนสาธารณะเวสต์เวลแห่งนี้นะครับให้กับ หน่วยพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับนะคือแก่บริษัทพัฒนาอาหารอสังหาริมทรัพย์ It is true that developer plans to build an estate of 50 houses on the land แล้วก็ทางหน่วยงานอสังหาริมทรัพย์นะครับนะก็ได้กล่าวว่าเขาต้องมีแผนที่จะพัฒนานะครับสวนสาธารณะแห่งนี้นะครับ สร้างเป็น บ้านเรือนหรือว่าเป็น estate เป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับ โดยสร้างเป็นบ้าน จำนวน 50 หลัง บนพื้นที่สวนสาธารณะแห่งนี้ นี่คือการตัดสินใจแก้ปัญหานะครับนะบรรณาธิการได้เขียนลงไปในคอลัมน์ Tuesday Editor นะครับ ดังนั้นเมื่อนักเรียนอ่านบทความนี้เสร็จเขาบอกว่าให้เขียนจดหมายอีเมลไปโต้แย้งนะครับ ดังนั้นนะครับนะในย่อหน้าแรกนักเรียนต้องแนะนำก่อน Introduction แนะนำว่า I'm writing to express my opinion to the plan ฉันต้องการที่แสดงความคิดเห็นนะครับ เกี่ยวกับแผนการในครั้งนี้ที่ท่านได้ตัดสินใจลงไปนั้น My opinion is that ความคิดของฉันก็คือว่า the land should not be sold to the property developer ไม่ควรที่จะขายนะครับนะสวนสาธารณะแห่งนี้ให้กับหน่วยงานอสังหาริมทรัพย์นะครับ ใจความหลักของอีเมลนะครับผมนั่นก็คือ my argument are that เหตุผลของฉันนะครับ หรือข้อโต้แย้งของฉันนั่นก็คือว่า if the park is sold, there will be no open space left ถ้าเกิดว่าสวนสาธารณะถูกขายไปนะครับ ก็จะไม่มีพื้นที่ว่างให้หลงเหลืออยู่อีกแล้ว หรือ there will be very few green area in the town มันก็จะมีพื้นที่สีเขียวเหลืออยู่น้อยมากในเมืองแห่งนี้ หรือ the town will be crowded and built up เมืองแห่งนี้นะครับก็จะเต็มไปด้วยผู้คนมากมายแน่นหนาแออัด และก็เต็มไปด้วยตึกรามบ้านช่องประมาณนี้นะครับ นี่คือเหตุผล ทีนี้การเขียนตามลำดับนะครับ The consequence are that นั่นก็คือว่า children will not be able to play freely and people will have nowhere to walk their dogs or ride their bikes or and so forth ก็เหมือนที่แปลมาด้านบนนะครับ ก็คือเด็กๆนั้นจะไม่มีพื้นที่อิสระในการวิ่งเล่นนะครับ ผู้คนจะไม่มีพื้นที่ในการจูงสุนัขเดินเล่น หรือปั่นจักรยานนะครับ หรือทำสิ่งอื่นๆนะครับคำว่า so forth This is very unhealthy as people need fresh air และสถานที่นี้นะครับก็จะเป็นสถานที่ที่ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ เพราะผู้คนนั้นต้องการอากาศที่สดชื่นนะครับนะต้องการสิ่งแวดล้อมที่มีธรรมชาติแวดล้อมอยู่นะครับ เพื่อให้ดีต่อสุขภาพ ดังนั้น there will be more traffic เมื่อขายสวนสาธารณะไปนะครับ มาสร้างเป็นหมู่บ้านนั้นจะก่อให้เกิดการจราจรติดขัดนะครับนะก่อให้เกิดมลภาวะเป็นพิษมากมาย และเมืองนี้นะครับก็จะกลายเป็นเมืองที่ไม่น่าอยู่ โดยบทสรุปแล้วนะครับ conclusion นะครับ My opinion is that the parkland should not be sold to a property developer. I think that the council should reconsider its decision. ในความคิดเห็นของฉันแล้วนะครับ โดยสรุปแล้วสวนสาธารณะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องขายไปให้กับหน่วยงานพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับ เพราะฉันคิดว่านะครับนะทางสภาแห่งเมืองเวสต์เวลนั้นควรที่จะตัดสินใจใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับนะครับว่า reconsider its decision นะครับผม ต่อไปนะครับก็บอกว่าให้นักเรียนทำผลงานนะครับ ให้ use your answer ให้ใช้คำตอบของนักเรียนเองนะครับ ในปัญหาในการตอบข้อที่ 5A ให้มาเขียนอีเมลอีกนะครับนะ เขียนจดหมายเขียนอีเมล สัก 120ถึง180 คำศัพท์ You can use the letter in example 2 as a model โดยใช้อีเมลในข้อ 2 เป็นแบบนะครับ ก็นำมาเขียนซ้ำอีกครั้งหนึ่งได้ประมาณนี้นะครับ Dear Sir สวัสดีครับท่าน หรือว่าเรียนท่านที่นับถือ I'm writing to express my disapproval of the council decision to sell Long Hat Park to a property developer. In my opinion, this is a terrible plan which will only have disadvantage for the people of Westwell. ฉันเขียนจดหมายมาครั้งนี้นะครับ เพื่อที่จะแสดงความไม่เห็นด้วยของฉันเป็นอย่างยิ่งนะครับ เกี่ยวกับการตัดสินใจของสภา ในการที่จะขายสวนสาธารณะลองฮีทนะครับ ให้กับหน่วยงานพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ในความคิดเห็นของฉันแล้วก็นะครับ นี่เป็นแผนการที่เป็นแผนงานนะครับ ที่ก่อให้เกิดความยุ่งยาก ซึ่งนะครับเป็นข้อที่เสียเปรียบนะครับสำหรับผู้คนชาวเมืองเวสต์เวล โดยประการแรกทั้งหมดนั้นก็คือฉันถ้าเกิดว่าสวนสาธารณะแห่งนี้นะครับได้ถูกขายไปแล้วก็นะครับก็จะไม่มีพื้นที่ว่างหลงเหลืออยู่อีกแล้ว ด้วยเหตุผลอันนี้นะครับเด็กๆก็จะไม่สามารถวิ่งเล่นได้อย่างอิสระผู้คนก็ไม่สามารถที่จะหาพื้นที่ในการนำสุนัขไปเดินเล่นไปปั่นจักรยาน และมากไปกว่านั้นก็คือว่า จะไม่มีพื้นที่สีเขียวหลงเหลืออยู่ในเมืองนี้แล้ว และที่เห็นประจักษ์แจ้งนั่นก็คือว่านะครับสถานที่นี้ก็จะกลายเป็นสถานที่ที่ไม่ดีต่อสุขภาพ เพราะว่าผู้คนนั้นต้องการอากาศที่สดชื่นนะครับและต้องการสิ่ง แวดล้อมที่ดีต่อธรรมชาติและก็ดีต่อสุขภาพ ดังนั้นโดยสรุปแล้วแล้วก็นะครับนะเมืองนี้ก็จะเต็มไปด้วยผู้คนและก็ตึกรามบ้านช่องต่างๆ นั่นก็หมายความว่านะครับนะที่นี่ก็จะมีการจราจรติดขัดมีมลภาวะเป็นพิษและก็เมืองนะครับก็จะกลายเป็นเมืองที่ไม่น่าอยู่ ดังนั้น ขอสรุปเลยก็คือว่าฉันยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่าฉันไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง ที่ทางแผนงานของทางสภานะครับในการที่จะขายนะครับสวนสาธารณะลองฮีท ฉันหวังว่าสภาควรที่จะตัดสินใจเสียใหม่ ด้วยความนับถืออย่างยิ่งจากจอห์นโมเตัน นะครับเพราะว่าหน้านี้เป็นหน้าที่เกี่ยวกับเขียนอีเมลนะครับนะ ก็จบหน้าที่ 93 คุณครูไปเร็วเลยนะครับไปต่อหน้า 94 ต่อครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ